สวัสดีพวกเธอมาพูดถึงน้องลิซ่าอดีตสมาชิกวงแบ็คพิงค์เราพูดคำนี้ได้ไหม เพราะว่าหมดสัญญากับแบ็คพิงค์แล้ว YG คงไม่ให้นางใช้ชื่อแบ็คพิงค์แล้วล่ะมั้งคะ ตั้งแต่สิ้นเดือนสิงหาคมแบ็คพิงค์ก็เรียกว่า ยังไม่มีอนาคตเนาะว่าจะรวมตัวกันได้หรือเปล่า เพราะสี่สาวเนี่ยก็หมดสัญญากับเกาหลีใต้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าผู้หญิงที่ฮอตที่สุดในโลกณเวลานี้ที่หลาย ๆ คนจับตามองและเป็นข่าวก็คือน้องลิซ่าสาวสวยชาวบุรีรัมย์นี่แหละ เพราะว่าเธอตัดสินใจไปร่วมงานกับโชว์ระดับโลกที่ปารีสนะคะ ก็คือ Crazy Horse และเมื่อคืนนี้เธอภาพหลุดออกมาไม่หลุดหรอก น้องลิซ่าตั้งใจจะปล่อยภาพหลังจากโชว์มันเสร็จสิ้นไปแล้ว โชว์ 5 รอบเท่านั้นเอง โชว์ 3 วันเนาะ 28 29 30 กันยายน และทุกอย่างมันก็จบลง และภาพก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว คนที่เข้าไปดูเนี่ยมีคนไทยด้วย แล้วคนที่เข้าไปดูเนี่ยมีแต่ตาเนื้อเท่านั้นนะคะ ที่บันทึกความทรงจำเอาไว้กล้องเขาไม่ให้เอาเข้าเลย แต่พี่บอยจะพูดวันนี้เนี่ย จะพูดให้เห็นเลยว่า การที่ลิซ่าตัดสินใจไปโชว์หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์เนาะว่าอุ้ยเป็นนักร้องระดับโลก world class โด่งดังมีแฟนคลับมากมายทำไมตัดสินใจไปโชว์ที่ Crazy Horse ต้องเข้าใจก่อนนะ ถ้าเอเชียมอง Crazy Horse มองว่าเป็นคาบาเล่โชว์เป็นโชว์นูดเซ็กซี่เบาๆ แต่ถ้าเป็นคนฝรั่งเขามองนี่คือศิลปะ เต็มไปด้วยศาสตร์และศิลป์ของคนปารีส คนฝรั่งเศส เพราะว่ารวมพลคนเก่งๆ เอาไว้ว่าจะเป็น dance costume ดนตรี music หรือความสวย ผู้หญิงแท้ๆ เท่านั้นที่จะโชว์นะฮะ ในปารีสเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะ Crazy Horse เท่านั้น จริงๆก็มีลิโดนะ มีมูแลงรูช มูแลงรูชนี่น่าจะปิดไปแล้ว ก็ต้องยอมรับว่าสาวๆที่ไปโชว์เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่ต้องมีศิลปะการโชว์ ฝีเท้าลีลาท่าเต้น และที่สำคัญคือความสวย เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาละวิพากษ์วิจารณ์กันเอาเองว่าผู้หญิงที่ไปโชว์ที่นั่นมันเป็นยังไง แต่สำหรับพี่บอยพี่บอยเคยไปดูโชว์เนาะมูแลงรูชเคยไปดูโชว์ คนที่โชว์ที่นั่นได้รับเกียรติอย่างยิ่งแล้วก็เก่งนะคะ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือพี่บอยเชื่อว่าการที่น้องลิซ่าตัดสินใจไปโชว์ที่ Crazy Horse เนี่ย มันไม่ใช่แค่โชว์เพื่อจะเอาเงินเท่านั้นหลายคนก็วิจารณ์ว่าอุ้ยเขาจ่ายเยอะใช่ไหม แต่พี่บอยมองว่านี่คือความฉลาดของลิซ่าและทีมงานไม่รู้ทีมงานนี่คือคุณแม่ หรือใคร แต่พี่บอยยอมรับเลยว่าการที่ลิซ่าตัดสินใจไปโชว์ที่ปารีสครั้งนี้ นี่คือการเรียกพื้นที่สื่อและเป็นเกมการวางหมากตัวเองที่เก่งที่สุดครั้งหนึ่ง นี่คือหมากที่เก่ง เพราะวันที่เดินออกจากการจบสัญญาไม่ต่อสัญญากับเกาหลีนะคะ YG เนี่ย ถ้าเป็นศิลปินท่านอื่นก็คงจะเงียบๆถูกไหม แต่นี่การที่ไปโชว์ที่ปารีสครั้งนี้เนี่ยมันก็คือการสร้างกระแสให้ตัวเอง การฉายไฟให้ตัวเองโดดเด่นและให้คนทั้งโลกหันมามอง และมันคือการทำให้วงการบันเทิงโลกรู้ว่าลิซ่าที่เป็นนักร้องเบอร์หนึ่งของโลกตอนนี้ ฉันไม่ได้แค่ร้องเพลงได้เท่านั้นนะ ฉันอยากจะทำอะไรใหม่ๆ ลิซ่าจะโพสต์เสมอ แม้กระทั่งล่าสุดเนี่ย ที่เราเห็นในข้อความที่น้องลิซ่าโพสต์ใน IG ตัวเองเนี่ย เธอจะพูดเลยว่านี่คือประสบการณ์ครั้งสำคัญเนาะ มันคือเขาเรียกว่าการเปิดโลกของเธอ เพราะฉะนั้นพี่บอยกำลังจะบอกว่าการที่ลิซ่าไปโชว์ครั้งนี้นี่คือการแสดงให้เห็นว่าฉันพร้อมจะทำอะไรใหม่ๆในชีวิตนะ นี่คือความเฉลียวฉลาดเนาะ และจากนี้ไปแปลว่าอะไร แปลว่าอะไรที่ท้าทายให้ติดต่อเข้ามาเด้อ ลิซ่าพร้อมจะทำ หลายคนบอกโอ้ ลิซ่าทำไมเธอไม่ต่อสัญญาล่ะ ความเป็นแบล็คพิงก์ก็คงจะจบแล้ว เอาตรงๆ ถ้าไม่ต่อสัญญานะความเป็นแบล็คพิงก์มันจบอยู่แล้ว ยกเว้นเจรจากันได้ว่ารวมตัวเป็นครั้งเป็นคราว แต่พี่บอยว่านี่คือก้าวสำคัญ มันคือหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิต มันคือจังหวะที่กำลังจะก้าวไปของชีวิต มันคือทางแยกของชีวิต และพี่บอยมองว่าสิ่งที่ลิซ่าทำอยู่นั้น ฉลาดที่สุด นี่คือประสบการณ์ของพี่บอยที่มองเกมนี้นะ นี่คือเกมชีวิตของลิซ่า และพี่บอยมองเลยว่าการที่สื่อทั่วโลกแม้กระทั่งพวกเราคนไทย ตามตลอดเวลาเลยว่า เฮ้ย หมดสัญญาแล้วหมดสัญญาแล้วจะไปทำอะไร แล้วมันเปิดตัวด้วยอันนี้เนี่ยมันเปิดตัวที่หนึ่งว้าวใช่ไหมโอ้แปลกสองมันทำให้เห็นว่าฉันไม่ได้ทำแค่การเต้นบนเวทีและเป็นนักร้องนะฉันทำอะไรได้มากกว่านั้นสามนี่คือการประกาศให้โลกรู้ว่าฉันทำอะไรได้ใหม่ ๆ เสมอ เก่งเหลือเกินลิซ่า พี่บอยให้กำลังใจค่ะแล้ว ใครจะดูถูกน้องลิซ่าไม่รู้ แต่ภาพที่ออกมาและมุมมองของพี่บอยในแง่ของการวิเคราะห์วงการบันเทิงแบบพี่บอยบอกว่านี่คือการฉลาดที่สุดที่ลิซ่าทำแบบนี้ และจากนี้ไปก้าวต่อๆไปเราจะรอดู เพราะก้าวแรกหลังจากที่หันหลังให้กับ Blackpink ค่ายสังกัดเดิม ยังว้าวยังปังขนาดนี้ แล้วจากนี้จะปังขนาดไหน พวกเราให้กำลังใจลิซ่าและติดตามกันนะคะ